สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ แล้วก็ Facebook เทปนี้เป็นเทปที่สองของการรีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆที่น่าสนใจ เทปที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องผิวกายนะคะ แต่เทปนี้เนี่ยจะเป็นผิวหน้า ซึ่งตอนนี้ดูนะคะ หน้า หน้าแบบนี้นะคะ หน้าแบบนี้ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะคะ เพราะว่าได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ beelif นะคะ beelif จากคนขายแสนสวยต้องบอกว่าหน้าเขาดีจริงๆนะคะ เราก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะคะ ตัวนี้แพคเกจจิ้งน่ารักด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของสาวสวยของเราเลยนะคะ ด้านในทาราแดมมาดูนางเอกของเราดีกว่าที่ทำให้หน้าสวยๆของดิฉันนี่ beelif นะคะ เขามีชื่อว่า beelif multi vitamin mask นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้นะคะ หลายๆคนบอกว่าหน้าพี่หรือว่าหน้าเราเนี่ยคงอะไรก็เอาไม่อยู่แล้วแหละนะ แต่ตัวนี้เอาอยู่จริงๆค่ะ เพราะว่าทาแค่ครั้งละหนึ่ง เอ่อ วันละหนึ่งครั้งนะคะ ทาแค่วันละหนึ่งครั้ง คือก่อนที่คุณจะนอนเนี่ยนะคะ คุณก็พอกไปทาทาทาให้ทั่วหน้า ตื่นขึ้นมาจากผิวนะคะ เวลาเราจิ้มไม่เด้งกลับคืนนะคะ แต่พอใช้ beelif ติ๊งติ๊งติ๊งแน่นอนนะคะ อันนี้สั่งซื้อได้นะคะ กระปุกละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สั่งซื้อได้กระปุกละ เก้าร้อยแปดสิบ บาท อันนี้ดีจริงๆ ท่านใดที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อันนี้บอกตรงนะคะว่าไม่เชื่อห้ามลบหลู่ เพราะว่าตัวนี้ดีจริงๆ อยากจะให้ลองใช้ดูนะคะ ก็จะเป็นมาอีกหนึ่งตัวที่ขายดีนะคะ เพิ่งเปิดตัวได้สักพักหนึ่งแต่ยอดขายถล่มทลายนะคะ จะสร้างตึกได้แล้วล่ะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ท่านใดสนใจ beelif beelif กดไลค์ให้ beelif นิดนึงนะคะ สนใจก็ inbox มาได้ Facebook ไลน์ มาได้นะคะ กระปุกละ เก้าร้อยแปดสิบ บาท มีส่วนผสมให้หน้ากระจ่างใสสุขภาพดี เหมือนผิวเด็ก เห็นไหมคะ ก็คือหน้าเนี่ยจะเขาเรียกว่าจะไม่มีจากรูขุมขนที่กว้างนะคะ ก็จะเล็กลงแล้วก็หน้าก็จะเนียนขึ้น ทาแป้งทาอะไรแต่งหน้าอะไรก็สวยขึ้นด้วยนะคะ แนะนำด้วย beelif Confirm เบาๆ Confirm นะคะ ฝากไว้ด้วย เก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ